สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็ลงเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมตื่นเช้านะไม่ตื่นสายแล้วนะ ก็ในคลิปนี้นะครับในที่สุดนะครับของฟรีแบบนี้ก็มาสักทีนะครับของฟรีที่แบบไม่ใช่ของฟรี limited ที่คนอื่นสร้างนะครับเป็น Roblox สร้างเองนะครับนี่ก็มาแล้วนะครับซึ่งแบบเปิดให้รับในรูปแบบของ FREE ITEM หรือว่าแบบ ยังไงวะรับใน Marketplace หรือว่า Avatar Shop นะครับแคตตาล็อกนั่นแหละเออ ก็กดรับฟรีนะครับในร้านค้าเนาะ ซึ่งก็เพิ่งมาใหม่เลยนะครับเอาจริงมาตั้งแต่ตีสี่แล้วเนาะแต่ว่าเออใครจะตื่นมาทำตีสี่ใครมันจะรู้วะก็ผมเพิ่งตื่นนะครับก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ ซึ่งเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ ซึ่งเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยนะครับนะ ซึ่งก็มีชื่อว่า Spring Flower Crown นะครับอ่า ซึ่งก็ Roblox สร้างเลยเนาะ ก็ดีนะครับ Spring Flower Crown มันก็จะเป็นแบบเป็นมงกุฎ ก็ตามชื่อมันเนาะ Crown ก็เป็นมงกุฎมงกุฎดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเนาะประมาณนี้เลย นี่เป็นไง สวยไหม ประมาณนี้เลยนะครับก็ สายฟรีของเรานะครับอย่าพลาดเลยนะครับก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะ ซึ่งราคานะครับก็ฟรีนะครับก็ซื้อได้เลยนะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจำกัดด้วยนะครับจำกัดเวลาด้วยนะก็ปกตินะครับเวลาเราบอกของฟรีมาขายในแคตตาล็อกเนี่ยมันก็จะจำกัดเวลาปกติแล้วเนาะบางอันเนี่ยก็ อีกตั้งนานก็จะหมดเขตบางอันก็ไวซึ่งอันนี้นะครับไวมาก คือวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนาะซึ่งหมดเขตนะครับเมษหกก็คือ อะไรวะหกพฤษภานะครับก็มีอีกไม่กี่วันเนาะอีกไม่กี่วันเลยก็จะหมดเขตแล้วนะครับก็รีบรับกันด้วยนะ ประมาณไม่ถึงสัปดาห์มั้งหรือไม่ก็ถึงเนาะก็สามารถกดรับได้เลยนะครับกด get now แบบนี้เรียบร้อยเราจะได้ของฟรีเลยนะครับอ่ะ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับอาจจะหาของฟรีไม่เจอนะครับถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะก็กดลิงก์ใต้คลิปผมนะครับที่ผมเขียนว่าไอเทมฟรี ก็กดไป แล้วก็รับฟรีได้เลยนะครับอ่ะแล้วท่านผู้ชมก็จะได้แบบผมแบบนี้ นี่ได้ของฟรีเลยนะครับเป็นไง ง่ายไหมวิธีการรับ ของฟรีชิ้นนี้นะครับสวยมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไอเทม limited แบบอะไรแบบนั้นด้วยนะ ซึ่งเป็น Roblox นะครับเอามาแจกเอง ใน Avatar Shop นะครับซึ่งแบบ limited ด้วย หมดวันที่หกพฤษภาเนาะ ซึ่งก็ผมรอของฟรีแบบนี้มานานแล้วนะครับมาสักทีเนาะ ดีใจมากเลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับวิธีการรับเนี่ยก็เป็นเพียงเท่านี้แหละครับก็ง่ายมากเลยเนาะ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะ เสื้อผมก็มีหลายตัวเลยนะครับสามารถเลือกดูกันได้เนาะใต้คลิปเลยนะครับดูได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าสู่ Discord ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ